สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวควายเขาแปลกๆเขายาว ใครสนใจก็ทักคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หัวแรกหัวนี้เป็นควายเขาแปลก หัวนี้เปิดไว้2,800เขาแปลกเลย หัวเต็ม หัวนี้เขายาวตัวผู้แก่ๆเลยครับ พาลีสวยๆ หัวนี้เปิดไว้ 25,000 บาท หัวนี้นี่สวยจริง ยาวที่สุดในบ้านละ สวยมาก มาหัวต่อไปเลยนะครับ หัวนี้เป็นควายตัวผู้อีกหนึ่งตัว สองหัวนี้คือจะทรงคล้ายๆกันเลยนะ เหมือนแฝดเลยครับ สองหัวนี้เปิดไว้หัวละ 6,500 บาท อันนี้หัวจริงนี่ใหญ่มากเลยนะ หัวใหญ่แบบสวยเลย ตัวผู้แก่ๆเลยครับ เปิดไว้หัวละ 6,500 บาท สนใจคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หัวนี้นี่แปลกอีกหัวหนึ่งเขาบิดเกลียวตัวผู้ หัวนี้ก็ลำใหญ่ใช้ได้เลย หัวนี้เปิดไว้ 15,000 บาท หัวนี้นี่แบบบิดเกลียวข้างเลยสวยมากๆ สนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาหัวสองหัวสุดท้ายครับ อุ้มบาททรงนี้หายากมาก พร้อมกามเลยนะครับ แกนเดิมไม่มีหักเดิมๆธรรมชาติเลยวันนี้เปิดไว้ 6,000 บาท วันนี้พร้อมกามสวยๆเลย หัวนี้ก็เด็ดสุดเลยครับ เขาซ้ายเขาขวาเกยกันเลย หัวนี้หายากเปิดไว้ 15,000 บาท พร้อมกามเหมือนกัน ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ